Dogecoin ลดลง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากที่เคยทำราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์ เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญ Dogecoin วันนี้ผมไฮยีน่าจะมาสปอยให้ทุกคนได้ฟัง จงกลัวในขณะที่คนอื่นกำลังโลภและจงโลภในเวลาที่คนอื่นกำลังกลัว สุดยอดคำคมจากนักลงทุนเก็งกำไรวอร์เรน บัฟเฟตต์กราบสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่า และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีความรู้และเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาเหรียญ Baby Doge ลดลง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญมีมที่ถูกสร้างขึ้นโดยบิลลี่ มาคุส และแจ็คสัน เพเมอร์ Dogecoin ลดลง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ ศูนย์จุดหกแปด ดอลลาร์ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็น ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม ดอลลาร์ ณ เวลาปัจจุบันตลาดคริปโตเคอเรนซีได้ลดลงในวงกว้างถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาตามรายงานของ CoinGecko Doge ลดลง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา Doge แตะระดับที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดเจ็ด ดอลลาร์ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเริ่มเพิ่มขึ้นความคลั่งไคล้หุ้นแบบมีมเมื่อปลายปีมกราคม สองห้าหกสี่ ผลักดันให้ราคาสูงขึ้นทีละน้อย การชุมนุมครั้งสำคัญเกิดในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยราคาพุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ดอลลาร์ เป็น ศูนย์จุดสามเจ็ด ดอลลาร์ ตามมาด้วยการชะลอตัวเล็กน้อยในช่วงปลายเดือนเมษาหลังจากที่เห็นการเพิ่มขึ้นของวินัยสำคัญสูงระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ คู่แข่งหลักของ Doge ในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือ shiba inu ซึ่งแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งของตลาด Doge และชิบะยังคงได้รับผลกระทบทางลบจากการทิ้งขยะในตลาดเมื่อเร็วๆนี้ โดยลดลงถึง เจ็ดสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์